สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่เป็น คลิป เอ่อ เรื่องของการเงิน วันนี้แม่จะทายเป็นเรื่องของการเงินทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการเงินในช่วงของ สถานการณ์โควิดเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะ เอ่อ ทำให้ท่านผู้ชมรู้สึก เครียดเกินไปหรือเปล่านะคะ ถ้าเครียดก็แม่ก็จะลง ครั้งนี้ครั้งเดียว นะคะ หรือว่าพอรับได้ ถ้ารับได้ก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ ให้ท่านผู้ชม ชมแล้วก็เป็น เป็นการเรียกได้ว่า เอ่อ จะต้องมีการเซฟค่าใช้จ่าย เป็นการประหยัด เป็นการ ดูแล เป็นการเรียกได้ว่าจัดทำระบบรายรับรายจ่ายให้ดี จะได้ไม่เกิด เงินช็อต เงินขาดมือหรืออะไรได้นะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ราศีที่จะต้องระวัง ระวังในเรื่องการใช้จ่าย อืม ของชาวมังกรดีกว่า ชาวมังกรก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มกราถึง สิบสี่ กุมภานะคะ เป็นดวงการเงินโดยรวมนะคะ ใครที่มี เอ่อ การเงินที่ดีอยู่แล้ว หรือว่ามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็ ก็มองข้ามผ่านไปเลย ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้มันเป็นการเงินโดยรวม มันอาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ เอาล่ะ การเงินของมังกร เป็นสี่เหรียญนะคะ เป็นสี่เหรียญนี่ก็คือว่านะคะ ชาวมังกรเป็น อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ต้อง เก็บเงินเก็บทอง เป็นช่วงที่ว่าถึงมีก็ต้องประหยัด ถึงมีก็ต้องใช้จ่ายกันอย่าง ต้องเรียกได้ว่าต้องใช้จ่ายให้มันคุ้มค่า อะไรที่มันไม่จำเป็นหรือว่า หรือว่าที่มัน ไม่ควรจะใช้อะ ไม่ควรจะใช้ไปกับ อะไรที่มัน ไม่ได้จำเป็นเลย อย่างพวกเครื่องประดับหรือพวก ที่มันจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่มัน เอ่อ ไม่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราอะ พวก ที่มันสิ้นเปลืองทั้งหลายนะคะ ประเภทการกินการเที่ยวการดื่ม การช้อปปิ้ง เออ แบบนั้นนะคะ ที่ชาวมังกรจะต้องระวังเพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่า อ่า ชาวมังกรอาจจะต้อง อาจจะมีการอยากที่จะลงทุน อยากที่ จะทำอะไร โดยที่ตัวเองก็คือดูมาแล้ว ดูมาแล้ว แล้วก็อยากจะทำ อยากจะลงทุน แต่ แต่ในสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้อะ สถานการณ์ที่ยังไม่มีความแน่นอน ยังไม่มีอะไรแน่นอน นะคะ ขอให้ระงับเอาไว้ก่อน เพราะว่า เพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่า ถ้าทำไปแล้วคุณจะต้องเป็นอย่างเงี้ย สองไม้ สามไม้ก็คือ มันจะช้านะ หมายถึงการได้กำไรหรือว่าการที่เราจะลงทุนไปแล้วจะได้เงินขึ้นมา มันยังมองไม่เห็น มันต้องใช้ระยะเวลา ซึ่งถ้าหากว่า ชาวมังกรใจเย็นนะ อย่าเพิ่งทำอะไรลงไป เก็บทุนของคุณไว้จะดีกว่า หรือว่าเก็บเงินของคุณไว้จะดีกว่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่มันเป็นเงินจำนวนมากแล้วก็ คือเรายังต้องรอ เรายังต้องคอย คอยอะไรอะ คอยเหตุการณ์ที่ ที่เรียกได้ว่ามันยังไม่มีความแน่นอน คือความมั่นคงมันก็ยังไม่มีนะคะ เหตุการณ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ แล้วเราลงทุนไปแล้วเนี่ย มัน เอ่อ เสี่ยงมาก เสี่ยงกับการที่เงินมันจะจม เงินมันจะจมไปกับธุรกิจของคุณที่มันยังหากำไรยังไม่ได้ เออ แล้วพอเงินจม จมปุ๊บ ชาวมังกรก็จะรู้สึกลำบากใจ รู้สึกทำอะไรไม่ได้ไง เพราะว่าเรา เรา เราลงทุนไปแล้วใช่ไหม แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ คือทำอะไรไม่ได้ในที่นี้หมายถึงว่า เหตุการณ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าชาวมังกรมีเงินมีทุน ที่ยังเก็บออมเอาไว้ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งด่วนใจร้อน ทำอะไรลงไป โดยที่แบบว่า ขาดการยั้งคิด ขอให้ใจเย็นๆไว้ก่อน ขอให้ใจเย็นแล้วค่อย ค่อย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็น Knight of Wands ซึ่ง ซึ่งค่อนข้างจะใจร้อนนะ ค่อนข้างที่จะคิดว่าตัวเองวางแผนมาดีแล้ว แต่ความรอบคอบนั้นน่ะ ขอให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเงินจม อืม เงินจมแล้วเดี๋ยวก็จะลำบากนะคะ เออ นั่นแหละ มันจะเป็นสถานการณ์ของชาวมังกรที่อยากจะลงทุน อยากจะทำอะไรสักอย่าง ขอให้ระมัดเอาไว้ก่อนนะคะ ขอให้ระงับแล้วก็ใจเย็นๆ รอดูเหตุการณ์ไปก่อนนะคะ นี่แหละก็จะเป็นการเงินของชาวมังกรประจำเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ